สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมตินคุง Official Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Hypixel นะครับ กับ TNT Command เอ้ยไม่ใช่ THZ Commander หรือว่าคุณพัดนั่นเองนะครับ นี่ skin ใหม่นะครับ คือคุณพัดสร้างให้นะไม่ใหม่แล้วสร้างนานแล้วเลย วันนี้เราจะมาเล่น Murder Mystery กันนะครับ ยี่ฮูไปกันเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะมึนโอเค เราจะเล่น Murder Classic นะ เอ้ย hello hello hello
ฮัลโหล
โอเค เข้าไปแล้ว
สี
โอเค เข้าไปแล้วครับ โอเค โอ้โห เราเป็นคนดีนะครับเราเป็นคนดีนะครับ ปิดเสียงเกมนะ ผมปิดเสียงเกมได้ไหมรำคาญ ปิดเสียงไม่เลยน่ารำคาญ โอเค จบ นั่นแหละ อ้าว อะไรวะโห อะไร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 พัดเป็นมะเนี่ย พัดเป็นมะเนี่ย
คุณน่ะเป็นหรือเปล่า
อะไร ไม่ได้เป็น ไม่แน่จริงมาดูคลิปกูได้เลย ไอ้พัดดูกูจะดูยังไงวะแล้วคลิปยังไม่ได้ลงเลยก็จริงนะ ใช่ใช่ใช่พูดหน่อย ก็มาดีครับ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  ผมไปเก็บทองแล้วผมมาแลกกันดีกว่าอ้าว อะไรวะดีแค่ขีดตายคนโง่เลย ด่านนี้คือแบบเป็นการโชคชะตา ผมกลัวมากเลยเดียวที่อยู่ไหนวะ กาลีแอ็กเซสโยกี ตีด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 ี อีนี่
ไอ้คนที่เป็นน่ะมันจะพูดมากเว้ย
ไอ้เหี้ยกูโดน damage กาลีกินดิ
คนที่เป็นมันจะพูดมากเว้ย
กาลีกินดิ กาลีกินดิ กาลีกินดิโอ๊ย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  เฮ้ยยะเฮ้ยยะอะไรของมันวะอะไรของผมวะ
อยู่ไหนวะ
มันอยู่ไหนอ่ะถ้าผู้ชมรู้ไหมครับว่า murder อยู่ไหน ถ้าผู้ชมเป็น murder กูจะฆ่ามึงนะครับ แล้วพอพ่อแม่เขามาดูก็บอกว่ากูกำลังจะเที่ยอะไร โอเค ระหว่างนี้แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนได้แต่มันแปลกๆแล้วหรือเปล่า เฮ้ยทำไมมี
ไม่อยากอัดคลิปจังเลยโอ้
เฮ้ยมันกูโดน damage ปะ
เอาเฮ้ย มานี่มานี่ซะดีๆมาให้ข้าซะ
อย่ายิงกู พัดจะฆ่ากูพัดมึงตีกูเหรอ
ไม่ ทำไมตีกูตีมึงได้
แสดงว่ามึงมีไอ้นั่นของกาลีแน่เลย มึงมีพลังกาลีสามารถตีคนได้กูเกือบตายแล้วตอนเนี้ย
กูไม่ได้เฮกนี่ไม่อะไรเลย
ไม่ใช่ ไอ้กาลีไง เอ้ยกูได้ common gift อ่ะกูได้ gift
อะไรวะอุ้ย
มันไอ้นั่นไงมันจะมีให้แลกของคือก็คือกาลีกาลีกาลีกับปื้อกับบาซี่กับวกกับไม่ใช่ละคนละเรื่อง
ไอ้ยา โอ้
ด่าพ่อกูเหรอพ่อกูก็ดูคลิปกูนะ
เหมือนถึงด่ามึงเนี่ยแหละ
อ๋อเหรอเหรอเหรอมาด่าพ่อกูเดี๋ยวตบเลย นี่นะครับชื่อของชื่อว่า TNT Commander นะมาเจอกันได้เยี่ยที่บ้านแล้ว
Start recording แฮว
ไอ้พาร์ทเกมเริ่มยังวะกูยังเข้าไม่ทันว่ะเพื่อน โอเคยังไงมันก็คงไม่ได้หรอกมันต้องเด้งตามกูมา
ผมกับ เขียนจากของเดิมครับผม
สวัสดีครับผมตินคุง Official Channel นะครับ
ตอนนี้ผมเริ่มกับ
ตินคุง
ทาง channel นะครับ
Official Channel เดี๋ยวแล้วของผมเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น TNT Commander นะครับ นะ
เป็นทำไมวะ
ก็ยังเปลี่ยนทำไมอ่ะ เขาว่าเขาก็ซื้อ ID มาแล้วเหมือนกันนี่ ถ้าคลิปนี้มันแบบภาพกระตุกกระตุกเข้าเรื่องของคลิปนะฮะและคลิปอาจจะสั้นเพราะว่า
โอ้นี่กูก็อัดอยู่เนี่ย เย็ดโคตรแบบโอ้ my god นะวิดีโอเซนเซอร์ก่อนนะ
Murder อยู่ไหนครับ Murder อยู่ไหนอะครับผมอยากตบ murder ครับ ผมอยากตบ murder ครับผมอยากฆ่าครับผมอยากฆ่าคนนะครับ
ถ้าใคร
ฆ่าอากาศครับ
ไม่ใคร
ทำไมกูเจอศพวะเนี่ย
ไม่ใคร
ตื้อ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 ไอ้พาตะกี้เคยรู้ป่ะคือกูลงมาจากไอ้นี่ไว้แล้วกูเจอศพ capture ภาพดีกว่า เดี๋ยวว่า FC แล้วก็ print screen โอเคได้ถ่ายภาพมาแล้ว ตื้อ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 เดินโปะตึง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  ไอ้พัดเป็นไหมเนี่ย
โป๊ะตื้อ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 โป๊ะ
อ้าวมีโป๊ะอย่างนี้พัดเป็นไม่เลย ทุกคนทุกคนพัดคือกับจินเป็น
กูเจอศพโอ้ my god
ตีเหี้ยสมจริงว่ะ ตีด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 ีตีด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 ี
อุ้ย
ไอ้พัดเราไปดิ
พวกเรา
เป็น skin อีกแล้วว่าทำไมเป็น skin ไม่ได้วะ
ไม่ได้เป็น
แต่บอกนั้นเป็นกูเต็มเนี่ย
ไม่ได้เป็น จะเป็นละ
ไม่กูพูดว่าเมมกูเต็มหรือเปล่าพัดใต้เหรอ
อุ้ย
ฟอบ
ยังไม่ตาย คุณครับต้องขอโทษสำหรับ หน้าจอที่แม่งหุบไปหุบมาด้วยนะครับ มันจะแปลกๆหน่อย
เฮ้ย วันนี้กูได้ปกคลิปแล้วทำไมกูว่ากลับมาที่เดิมอะ
ต้องขอโทษด้วยแล้วกันเพราะว่า มึงเล่นดีโอ้ตาย
ติดพัดตาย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 ที่ไหนวะ เดี๋ยวกูจะได้ไปถ่ายรูปมึง
ระวังระวัง มันเป็นตัวแบบว่า ไม่บอก ผมว่าไม่บอกแล้วกันนะ
บอกเลยสิพวกเราเป็นเพื่อนความบอกสิวะ กูจะไปหามึงเดี๋ยวกูจะหาลูกมึงมึงตายตรงไหนกูอยากรู้
อุ้ย
หาตายจริงๆนะครับตอนนี้เราเหลือแต่ TNT Commander ตอนนี้ TSZ Commander เขาได้จากโลกนี้ไปแล้วนะครับเขากลายเป็นผุยผงเรียบร้อยนะครับ แม่งอย่างกับธานอสดูดินี้นะแล้วเวนท่านเวนท่าน เฮ้ยเราเก็บแล้ววะ
ต้องกูไม่มีใครแม่พ่อแม่กูไม่ดูหรอก เดี๋ยว
ไม่เชื่อ murder อยู่ไหนวะ
เพราะว่า account เป็นของกูเพราะว่ากูเป็นคนสร้าง account เองกูไม่ได้
murder อยู่ไหนอะเพื่อน murder อยู่ไหน
มึงระวังตัวที่มันเป็นสีรุ้งอ่ะ
เฮ้ย B4 เหรอวะ B4
ไม่ใช่ไม่ใช่บีโฟ
พระแม่คงคา จุ๊บจุ๊บกูรอตรงนี้ก็จะรออยู่ตรงนี้ มันเป็น
เออนั่นแหละนั่นแหละ
murder ใช่ไหมโหแม่งเลย ทำไมอะตะกี้เขายิงมันไม่ใช่หรอ
เรียบร้อย
โอเคเพื่อนกดแล้ว อ่ะ
แล้ว โอ้ murder mystery บังเลย
กด ฮะ
โอ้เขาว่า murder mystery บัง
murder โอ้โห murder change 1 ล้าน detective change 3 ล้านไม่ใช่ละ โอ้โหอะไรวะโห
กู จะไงวะ
อะไรอะครับเป็น murder ครับ
โอ้โหลื่นเลยโอ้โห เล่นเกมแล้วโคตรลื่นเลย
I am murder
ใคร murder
กูว่าเป็น กูรอให้ detective ไป
ตอนนี้ เล็กน้อยนะฮะ
เดี๋ยวกูจะไม่ทนดักให้ใครดีนะแต่กูจะบอกว่า I am murder Black guy แต่กูจะไม่ฆ่ามึงแล้วกันนะกูจะฆ่ามึงคนสุดท้าย อ้าว เฮ้ย
ไก่เมอร์
ใครวะใครวะใครวะใครเป็นวะ
ไก่
กูไงกูว่าเป็น
มันมีแบ็คไกหลายคนอีเวน โอ้ฉันรู้แล้วโอ้ว่าใครเป็น
ใครเป็นวะ
เพราะว่าฉันตาย
ไม่ใช่กูหรอกกูพูดเล่นแหละกูจะหลอกว่าให้ดิที่ยิงกูเว้ยจะได้ แล้วได้เป็นคนหล่อเท่ในโลกนี้
มันเป็นผู้หญิงสีขาวๆมีเขต
เดี๋ยวกูหรือเปล่าวะ
สีขาว
อ๋อผู้หญิงสีขาวๆเหรอโอ้โหขาวขนาดไหนล่ะครับ ขาวขนาดเผือกเหรอ ไอ้นั่นมันเผือกไอ้
ระวัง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 วิ่งหนีไปวิ่งหนีไป
กูเจอธนูกูเจอธนูอ่ะ
ใจ
แม่ไม่โหลดแต่กูเจอไอ้เหี้ยนี่เปล่าแล้วกูกลัวอะไรเสีย ภาษาอะไรวะ
เออภาษา
ถ้าใครงงก็ไม่เป็นไรนะครับคุณแบนผมได้ไม่ใช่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  ผมรู้แล้ว
มึงมีแฟนแล้วนี่
อะไรกูพูดแล้วว่ามึงพูดแต่ว่ามีแฟนเลย
มึงมีแฟนแล้วมึงอะ
ยัง เขายังไม่มีอะไร บัฟไอ้ไม่ใช่
เพื่อนมีมอง
นะ
ไม่มีบ้าน
ไม่มีจริงๆมาเขาพูดเล่นเฉยๆกูพูดตอนไหนกูไม่ได้พูดเลย
อินเสิร์ตครับท่านผู้ชมแปะ
อ้าวกูกระโดดลงไหนวะกระโดดเลยเนี่ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ
อินเสิร์ตแปะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทำไมกูกระโดด
ครับท่านผู้ชม
แฮกหรือเปล่าวะครับท่านผู้ชม
อินเสิร์ตแปะ
ตื้อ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  ไอ้หน้าตู้เลย ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จะยาวประมาณ1 ชั่วโมงนะครับถ้าใครมาอยากดูเต็มๆ
เออ กูขี้เกียจตัด
เราก็ไม่ต้องตัดไงเราก็ลงไปเลย ตึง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  ตึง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 อ้าว
วะ
เหี้ยติดหนักไปแล้ว
อ๋อ
ติดคอ โอ้ยแมปนี้ว่าแมปฮอลลีวูดนะครับ
อ๋อ
ถ้าท่านผู้ชมอยากเห็นผมเล่น Survival นะครับก็ว้าว
ว้าว
ท่านผู้ชมอยากเห็นผมได้ท่านผู้ชมอยากเห็นผมเล่นSurvival นะครับกับพัดนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับทำไมกูพิมพ์มาเลยไปไม่เคยมีคนตอบคอมเมนต์กูเลยวะ
เดี๋ยวไม่นานนะคะจะมีซีรีส์ Sky Factory 3นะครับท่านผู้ชม
เอ้ยเพื่อนแล้วทำไมแล้วทำ
รอติดตามกันได้เลยนะครับ
เดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ Survival กับคุณพัดนะครับ
โอ้แหละครับ
ไอพัดเอาเบ้าไอพัดเอาเบ้าเราเดี๋ยวเราสร้างซีรีส์ Survival กัน เอาป่ะ โอเคครับ
ทีนี้เราจะไม่ XP ครับแต่ว่าเราจะขึ้นตัว I ไว้นะครับ
ไอคืออะไรวะ ไอคือ
รู้จักตัว I อ่ะเวลามึงไม่รู้จักตัว I แป๊บนึงนะ กูรู้สึกว่ากูปวดเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำให้มันหน้าจอเล็กลง มึงทำอะไรเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยอะไรวะเมื่อกี้กูยิงไปแล้วเมื่อกี้กูยิงมึงไปแล้วไม่ใช่หรอ เฮ้ยมันรู้กูเลยว่ามึงเป็นไอชิบหายเอ้ย ไอพาร์ทกูไม่ได้ชื่อทอบีนะ กูเปิดเดี๋ยวกูเปิดไมค์คัสแล้วกูเล่น2 ID พร้อมกันเลยดีกว่า
ไม่
เอาเชี่ยก็ผิด
อ้าว มึง
ขอโทษ กูกดผิด จริงๆกูกดผิดจริงๆกูขอโทษเพื่อน โอ้โหตานี้ว่ะ
ย้อนหลังได้นะครับท่านผู้ชม
คือคุณครับคือตะกี้คุณคอมเมนต์ด่าผมได้นะครับพวกผมทำผิดเองนะครับแล้วตอนนี้ผมจะไปฆ่าตัวตายนะเฮ้ยกูลอยได้ว่ะ
ด่าได้เลยนะคอมเมนต์ด่าได้เลยนะครับ
ใช่ครับคือผมอ่านคอมเมนต์ด่าแล้วผมก็จะแบนคุณนะครับคนที่เขาด่าผมนะครับผมจะแบนคุณนะครับ
แต่ขอให้ ไม่เกิดดราม่าเหมือน
เอ้ยอย่ามามีดราม่าว่าตินติน ตินติน
ดราม่าเหมือน
ซิงฟัสเตอร์นะครับ
ไม่พูดแล้วกัน
เดี๋ยวจะเหมือนกับคุณซิงฟัสเตอร์นะครับ
มัน
มันเท่เกินไป เอ้ยไอพัดไอพัดไอพัดพัดเดี๋ยวก่อนถามไปดิถ้ากูมีดราม่ามึง
ลอง บางคนน่ะคือ
ไอพัดไอพัด
มันทำให้มันมีดราม่าทุกคนผมก็แบบ อยากแก้ดราม่า
ไอพัดไอพัดไอพัดขอถามไปสิ
ขึ้นต้นชื่อด้วย RCN อ่ะผมก็ไม่อยากพูดแล้ว
อ๋อ ไอพัดไอพัดไอถ้าจะมีดราม่า
ผมผิดนะผมไม่ได้ระบุนะว่า RCN ใครเพราะว่ามันมีสองคนที่ชื่อว่า RCN ดราม่า ซึ่งผมบอกเลยว่า
ไอพัด
ก็
ไอพัดไอพัดไอพัด ไอพัด
ผมก็บอกเลยนะคะว่าผมคือ murder แล้วครับ
กูเห็นเต็มเต็มตาเลย
ในดราม่านั่นน่ะไอคนที่ก่อเรื่องอ่ะ
อ๋อไอพัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไม่ไม่
พัดเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ใช่ ไอคนที่มันทำแต่ไอคนที่มันทำดราม่า
ไอพัดไอพัด แล้วถ้ากูมีดราม่าขึ้นมามึงแล้วมึงจะตั้งชื่อดราม่าว่าอะไรวะแกล้ง murder เหรอ ติน is murder ติน is murder ติน is murder แต่แล้วติน is murder ติน is murder แม่งดราม่าติน is murder โอเคคลิปล็อกจะโดดแบน
ดราม่า น่ะคือผมก็ขี้เกียจแก้นะเว้ยคือ แล้วก็พยายามคุยกันอยู่เราจะทำไงดีกับไอ้ดราม่านี้มันดี
โอเคตอนนี้ผมก็ยืนเฉยๆนะครับ
ผมบอก ไอ้คนที่มันชื่อขึ้นต้นด้วย RCN เนี่ยนะคือผมบอกเลยว่ามันมีสองคนเว้ยที่ชื่อมันขึ้นต้นด้วย RCN แล้ว
ก็คือ RCNT กับ RCN
แม่ง เลวทั้งคู่
ฮะ
บอกเลยเลวทั้งคู่ จริงๆมันเลวทั้งคู่เลย
ทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับ ถ้าคลิปนี้แล้วคนนั้นเขามาดูผมเราก็ไม่เกี่ยวนะครับ
เพราะว่าแม่งเป็นพี่น้องกันอย่างเงี้ย
คือจริงเอ้ยไอ้พัด
แรงมาก
ถ้าพี่สองพี่น้องคู่นี้มาดูคลิปเรานะครับแล้วก็จะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นนะครับ
เออก็เรื่องของแม่งมันจะมาดูก็ด่าเรื่องของแม่งนี่
เรื่องของแม่ง เรื่องของแม่งไอ้เหี้ย
กูอยู่ชมรมไอ้นั่นนะเว้ยผู้รู้ความจริงโอ๊ะกูตาย
แต่กี้กูแกล้งมันโคตรมัน
กูอยู่ชมรมผู้รู้ความจริง
ตีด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 ีตีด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 ี
กูอยู่ชมรม ผู้รู้ความจริงเว้ยฉะนั้นกูก็จะรู้หมดเลยว่าอะไรบ้าง เพราะกูนั้นมีหลักฐานหมด
พวกเราคือชมรม คอมมานเดอร์นะครับทีคอมมานเดอร์นี่คือชมรม
กูอยู่ชมรมผู้รู้ความจริงเนี่ยแล้ว มันมีคนหักหลังเว้ย หักหลังพวกเรา
คุณยูเหรอครับ
มันเอาเรื่องนี้ไปบอกไอ้คนที่มันชื่อว่าอาร์ซีเอ็นดำหน้าเนี่ย ว่ามันมีการ ด่ากันด่าไอ้คนก่อเรื่องดราม่า คือมันเอาไปมันเอาเรื่องทั้งหมดไปให้ไอ้คนที่มันชื่ออาเซียนดำดาเว้ยซึ่งกูเป็นอะไรที่โกรธมากโกรธชิบหาย
อ๋อผมจะใบ้ให้นะครับ
แล้วคือไอ้คนที่ชื่อ RCN ดำหน้าเนี่ยคือ เขาอะเอาคือในเหตุการณ์นั้นอะมันไม่เกี่ยวกับกูกับพี่นายเว้ยแต่ว่า
คลิปนี้เราขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าเราลืมเพราะว่าเราเบื่อการฟังของไอ้แล้วว่าเราเบื่อไอ้พัดพูดแล้วครับ
เขาอะ เขาอะ รู้จัก เขา เพราะว่าไอ้คำว่า RC ไอ้คนที่ชื่อว่า RCN นำหน้า มัน พาพวกเราเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยเว้ยพากู
กูรู้แล้วใครเราจะใบ้
แล้วก็พี่นาย